วิรุตชี้ผู้เสียหายมีสิทธิ์ถอนคำร้องทุกข์และขอแก้ไขคำให้การใหม่เพื่อให้ตรงกับข้อเท็จจริงได้ตลอดเวลาตามป.วิอาญามาตรา 126 พนักงานสอบสวนมีหน้าที่ต้องบันทึกไว้ให้ปรากฏในสำนวนการสอบสวนส่วนคดีอาญาถ้าเป็นความผิดต่อรัฐก็ดำเนินต่อไปการไม่ยอมบันทึกความประสงค์ถอนคำร้องทุกข์และคำให้การใหม่ไว้ในสำนวนการสอบสวนถือเป็นการปฏิบัติมิชอบอัยการสูงสุดมีหน้าที่ต้องสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้องครบถ้วนก่อนการพิจารณาสั่งคดีตามอำนาจหน้าที่เพื่อความยุติธรรมที่แท้จริงคดีดิไอคอนเกิดจากการนำเสนอของสื่อโดยกลุ่มทนายรวมทั้งคำพูดของตำรวจผู้ใหญ่ที่ชี้นำให้สมาชิกไปแจ้งความจนทำให้เกิดความตื่นตระหนกคล้ายอุปทานหมู่ทั้งที่หลายคนไม่ได้รับความเสียหายอะไรแต่ก็ไปแจ้งความตามการชี้นำที่มิชอบนั้น
ตั้งแต่แรกนะฮะคือผมเนี่ยเขียนบทความและแสดงความเห็นไปว่าเรื่องนี้มันตั้งแต่การออกหมายจับแล้วเราก็ดูแปลกเอ๊ะเขาก็พร้อมจะมอบตัวทำไมออกหมายเรียกได้แต่ไปออกหมายจับจับตัวกันก็เลยนู่นนี่ผมก็
ครับ ครับ หมายถึงพวกบอสนะ
ใช่ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ไปนะฮะตามข้อเท็จจริงนะฮะว่าผิดถูกยังไม่รู้ใช่ครับ
ครับ เราก็เคยคุยกันในรายการนี้แหละ ครับ
ก็เลยเป็นเหตุให้เขารู้สึกว่าเราแฟร์เราเป็นธรรม
ครับ
นะฮะก็มีการติดต่อมานะฮะเพื่อจะอธิบายนู่นนี่และช่วยเป็นธุระ
ครับ
นะก็ทำไประดับหนึ่ง
ทีนี้ในมุมของพี่วิรุธซึ่งเป็นอดีตตำรวจเหมือนกันเนี่ยในมุมกฎหมายเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันถอนคำร้องทุกข์ไม่ได้นะฮะพี่วิรุธมองไงประเด็นนี้
ครับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องพื้นๆนะฮะคือเรื่องนี้มันเป็นความผิดต่อรัฐ
ครับ
ถ้าเป็นฉ้อโกงประชาชนนี่จบเลย นะฮะถอนจบคดีจบเลยแต่นี่มันเป็นฉ้อโกงประชาชนเป็นความผิดต่อรัฐนะฮะคนที่ไปร้องทุกข์เนี่ยนะฮะถอนก็ไม่มีผลคดีเดินต่อ
ครับ
แต่มันก็จะมีผลต่อคดีอยู่ระดับหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
มีผลสินะครับ
คือหมายถึงว่าพี่วิรุธก็จะบอกว่ากลุ่มเนี้ยเขาก็รู้อยู่แล้ว ว่ามันถอนไม่ได้ถูกไหมฮะ
เขาใช่ทุกคนผมว่าทุกคนก็รู้แล้วว่ามายื่นคำร้องนี่ก็ไม่มีผล
แต่ที่มายื่นกันเนี่ยสาเหตุหลักคือ
เขาเริ่มรู้สึกว่าไอ้ที่เขาเคยให้การไปเซ็นนู่นเซ็นนี่ไปเนี่ยมันไม่ตรงกับเจตนาที่แท้จริงของเขา
อ๋อ
ไอ้ผู้ก็พูดได้ว่าอ่านแล้วทำไมถึงเซ็นโตป่านนี้ เราเองก็เหมือนกันนะเอาอะไรมาให้เซ็นพอมาถามตอนหลังแบบมันก็งงๆอยู่แล้วตอนนั้นพูดออกมามันก็เป็นความตื่นตระหนก
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะไม่ว่าจะสื่อออกนู่นนี่ตร.ก็พูดรีบไปแจ้งความนู่นนี่อย่างเนี้ยจริงเนี่ยเขาก็แค่ประสงค์บอกเขาจะไปแจ้งเพื่อให้แบบบอกว่ามันมีปัญหาอะไร ถูกจับกลายไปเป็นผู้ร้องทุกข์ไปเลย
อ๋อโดนเหมารวม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีแบบนี้อีกเท่าไหร่
อ๋อ
ใน 6-7 พันคนหรือ
มีหรือเปล่า
8-9 พัน ใช่
ใช่ไหมฮะ
ผมว่าเยอะ เยอะเพราะว่าตอนนั้นอยู่ความตื่นตระหนกเกิดอุปทานหมู่อย่างนี้นะครับ เวลาพูดโดยหลักการเนี่ยไอ้ถอนคำร้องทุกข์ที่ไหนก็ได้นะแต่ประเด็นที่เขาต้องไปที่อัยการเนี่ยเพราะว่าไม่มีใครรับนะฮะเรื่องนะบันทึกเนี่ยไอ้ถอนคำร้องทุกข์เพราะการถอนคำร้องทุกข์เนี่ยมันเป็นสิทธิตามกฎหมายของผู้ร้องทุกข์นะฮะถอนเมื่อใดก็ได้
ครับ ครับ อืม อืม
นะฮะก่อนที่จะฟ้องคดีนะจะอยู่ที่อัยการก็ถอนได้
ครับ
นะฮะตอนนี้เขาไปที่ตำรวจแล้วใช่ไหมฮะไปที่ตำรวจก็ไปไป
อืม
DSI ก็ไปก็ไม่ทำอะไรให้เขาไม่บันทึก
ครับ
นะฮะ
อืม
คือการถอนเนี่ยไม่ได้หมายว่า สรุปว่าทางเขาผิดนะผู้ถูกกล่าวหาผู้ต้องหาเนี่ยผิด
ครับครับ อืม
นะฮะแต่ว่าไม่ติดใจแต่เขาเหมือนกับว่าเขาจะบอกว่ามันเป็นความเข้าใจผิด
อืม
ประมาณนั้นถอนคำร้องทุกข์นะฮะมันจะมีผลไม่มีผลตัวดีอีกประเด็นหนึ่งแต่ก็บันทึกสิแต่เรื่องของเรื่องคือตำรวจไม่บันทึก
อืม แยกกัน อ๋อไม่บันทึกที่อยากจะไปถอนเนี่ย
ปัดเขา ใช่ไม่ได้ถอนไม่ได้ทำให้เขาไม่ถอนคำร้องทุกข์มันก็เลยไม่ได้อยู่ในสำนวนของอัยการ
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็เลยมาเรียกร้องว่าอยากจะให้เอาเข้าไปอยู่ในสำนวนด้วย
ให้อัยการเนี่ยสั่งเพราะตำรวจทำไม่ชอบนะฮะไม่บันทึกอ่ะทำไมคุณไม่บันทึก
อ๋อ มีเยอะไหมฮะ ที
ก็นี่ไง่ก็100-200 คนอะไรก็ว่าไปนะฮะทำไมไม่บันทึกให้เขาแต่คุณจะไปสนใจไหมล่ะ
100-200 คนนี่แหละ
แล้วเช่นแม้ตัวพยานเนี่ยเขาต้องการให้คือเขาเป็นทั้งผู้ร้องทุกข์และเป็นพยานเขาต้องการให้การเพิ่มเติมคุณก็ต้องบันทึกสิ
อ๋อ ครับ
แต่นี่คุณก็บันทึกฝ่ายนู้น
อืม
8,000 9,000 ขยันบันทึกจังแต่ทางนี้จะไปพูดอะไร
อืมอืม อืม
ไม่บันทึกโดนด่าบ้างก็มีนะ
อ่าอ่า
โดนด่าก็มีนะ
อ๋อ
ไปตอนอยู่กรมสอบสวนพิเศษคุณอ้อก็คงตามเรื่องนี้อยู่ก็ไม่สอบนะฮะไม่บันทึกอะไรเขาการที่เขาไปอัยการนี่เป็นสิทธิ์นะฮะ
อืมอืม อืม อืม ครับครับ
เพราะการถอนคำร้องทุกข์การขอให้การเพิ่มเติมอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็ไปยื่น
อืมอืม
อัยการนะฮะก็พิจารณาก็สั่งให้ตำรวจเนี่ยหรือสอบสวนพิเศษสอบเพิ่มเติม
ครับ
ให้มันครบถ้วนสิ้นกระแสความ
อืม
มันเป็นสิทธิ์น่ะ
แค่นั้นเอง
อันนี้ว่าไป
นะ
อืม